นี่ยี่หวาน้องวายุวันนี้น้องวายุจะมาทำอะไร น้องวายุมาตัดผมที่เมกะบางนานี่ร้านน้องวายุนี่ที่มาตัดผมนี่
ตอนแรกว่าไม่ได้เอา
Little Red Fox น้องวายุมาทำอะไรยี่หวา ตัดผมเหรอ
ว่า
เออโอเคเดี๋ยวพี่ก็ให้เดี๋ยวพี่ก็ให้โอเคป่ะ เดี๋ยวพี่ก็ให้เดี๋ยวพี่ก็ให้
ตอนนี้แล้วกัน มานั่ง
เอามีวิตามินซีแจกด้วยใช่ไหม ไหนพี่หวาพี่ก็มีวิตามินซีแจกไหนพ่อดูหน่อย โอ้ ไหน โอ้วายุให้ลูกอมเหรอ วายุวันนี้มาตัดผมกับ
วายุมานั่งรอตรงนี้
พี่เมื่อมาตัดผมหรือเปล่า
ตัดผมครับ
ใช่ไหม พี่เมื่อยิ้มหน่อย ยิ้มหนึ่งที <laughs> วันนี้พี่เมื่อมาตัดผมกับวายุด้วยนี่คอยดูนะใครๆก็ใครอ่ะ มีร้อง
กัดเอากัดเอา
วันนี้วายุมาตัดผม หล่อใช่ไหมตัดผมยังไงตัดผมยังไง
ยุดูเขาตัดผมไม่ร้องเลยนะยุห้ามร้องนะ
ซัมเมอร์มันเล็กไปเปล่า
โอ้เมื่อเท่อะโอ้รองเท้าเมื่อก็เท่เลย โอ้พี่หวาเท่ไหม พี่หวาตัดผมไหม
เมื่อครับ
เมื่อวันนี้เมื่อมาตัดผมกับพี่วายุ
นี่ยืนตรงฝั่งนี้
ยืนตรงก่อน
เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้วายุจะตัดผมสำเร็จหรือเปล่าโอเคไหม เดี๋ยววายุร้องแล้วอะ วายุกลัว พี่หวากลัวไหมถ้าเป็นยี่หวากลัวไหม พี่หวาตัดผมมากลัวไหม
ไม่เอาเลย
เอาผมถ้าเป็นยี่หวากลัวไหม
แต่ลูกมึงยังไม่ได้ตัดแล้วมั้ง
กูว่างั้นแหละ
ซัมเมอร์นี่ดูซัมเมอร์ใครเก่งกว่ากัน
<laughs> ไม่ยอมนั่งเครื่องบินด้วยอ่ะ เป็นไง
เปลี่ยนตัว
เป็นตัวเหรอ <laughs> เป็นไง
ไม่เด็ดลองไปมันอยู่กับเขามันก็จะมาหาเขาไง
อ้าวเหรอ ลองเปลี่ยนคนใช่ไหม
เออจะลองให้เด่นเอามันเข้าไปไม่ให้มันเห็นเขาอ่ะ
มา โอ้สรุปต้องนั่งเก้าอี้ตัดด้วยกัน สุดท้ายก็ร้องอยู่ดี ดูซัมเมอร์มั่ง โอ้ซัมเมอร์เท่เลยอ่ะแต่ร้อง <laughs> อันนี้ใครปะอ๋อวายุวายุวายุ โอ้ยวายุวายุ <laughs> วายุเสียงดังสุดเลย <laughs> เดี๋ยวมาดูกันมาดูตอนเสร็จดีกว่า ไหนดูเมื่อตัดเสร็จแล้วเนี่ยเอ้า เกาหลีนี่นะนี่เกาหลีจะชัดเลยอ่ะ
พี่แอมจับลูกยืนนี่เหรอมันจะถ่ายรูปได้ค่ะ
โอเค
เมื่อ
เมื่อเสร็จแล้วเมื่อเสร็จแล้ว เฮ้ยเมื่อเหมือนเด็กเกาหลีเลยอ่ะ โอ้ยเท่อะเท่อะเดี๋ยวดิ เดี๋ยวอ้วกลูกเดี๋ยวอ้วกเดี๋ยวอ้วกเดี๋ยวอ้วก เท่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  เอ้ยหล่อหล่อเลยอ่ะเมื่อ พี่ยุเสร็จแล้ว ไหนมาดูพี่ยุหน่อยโอ้โห
แลกมาด้วยน้ำตา
ไปไปไป เท่เท่ วายุมาแล้วไหนเอ้ยวายุดูหน่อยวายุดู
อายุหาพ่อ
<laughs> ไม่อยากดูให้ดู วายุไหนวายุไหนไหนดูหน่อย
เด่น เด่น
โอ้โหมือมามือมามือมา
อุ้มลูกไว้ก่อน อุ้มลูกไว้ก่อนเขาจะปัดผมที่ตัวเขาเดี๋ยวทิ่มลูก เลยนะ
พี่ยุทธตัดเสร็จแล้วพี่เมื่อตัดเสร็จแล้ว เรามาดูดิราคาเท่าไหร่
ซัมเมอร์หล่อ
450ครับ หัวละ450ครับที่นี่ครับ เด็กๆมาตัดได้เลยครับ เรดบ็อก
ผัก
ขา
อาเต้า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  ตัดเสร็จแล้วหน้าตายิ้มแย้มทั้งคู่เลยนะครับดูสิครับโอ้ย
หน้าแดง
ยิ้มแย้มแจ่มใส
หน้าแดงไม่ใช่อะไรเลยร้องซะ
ตัดสำเร็จด้วยความทุลักทุเล อาเมอร์
ห้องน้ำอยู่ตรงนี้
ไป